แหมเสียงกรี๊ดดังมากเลยนะครับ ไปไม่ไปไม่ถูก โอเคครับ สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ รวมทั้งลูกค้าที่รักของ The Face Shop วันนี้จริงๆเป็นวันดีของเรามากๆนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่ครบรอบ สิบเอ็ด ปีของ The Face Shop Thailand ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราในคืนนี้นะครับ จริงๆแล้วความสำเร็จในวันนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าปราศจากการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับเราในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันของเรา วันนี้ครับอย่างที่ทราบนะครับ เรามีการเปิดตัวสินค้าใหม่ของเรานะครับ ก็คือวิตามินซี Brightening Tone Up Sunscreen กันแดด Tone Up สาม three in one นะครับ เป็นทั้งกันแดด เป็นทั้ง base makeup แล้วก็เป็นทั้งการบำรุงผิวด้วย
เสียงกรี๊ดดังให้กับพรีเซนเตอร์ของ The Face Shop Thailand ครับ กับเก่งน้ำปิง สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอาเสียงอยู่ไหนปล่อยมาให้หมดเลย
สวัสดีครับพี่แบม
ฮัลโหลพี่เก่งสวัสดี
สวัสดีครับพี่แบม
สวัสดีครับ
ครับพี่น้ำปิง ดีใจแทนมากอ่ะ
ครับ
ดีใจแทนมากจริงๆวันนี้ คนมาแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเราสองคนเยอะมาก อุ้ยถ่ายทอดขึ้นจอตรงนี้ด้วยจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ
อ่า
เชิญเก่งน้ำปิงได้ทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการได้เลยครับ เชิญครับ
ได้ครับ สวัสดีครับพวกเราเก่งน้ำปิง
สวัสดีครับ
เอางี้
ครับ
คู่เราต้องพิเศษนะฮะ
ยังไงฮะ
ไม่อยากให้แนะนำตัวเอง แนะนำกันละกันได้ไหมฮะ
ครับ
ได้ได้เลยครับ
โอเค
อันนี้พี่เก่งถนัดมากอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
อ่ะ ได้เลย พี่เก่ง
แนะนำกันแล้วกันใช่ไหม
ใช่
แนะแนะนำความความน่ารักเหรอฮะหรือว่าหรือว่ายังไง่ดี
อาใช่ แนะนำความน่ารักคนนี้เลย
ครับผม
เจ้าความรักตรงนี้เลย
ก็สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
เท่านี้เหรอครับ อุตส่าห์คาดหวังอะไรที่ครีเอทีฟ
อ่ะฝั่งเราบ้าง นี่ก็คาดหวังแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู เดี๋ยวดูน้ำปิงบ้างว่าน้ำปิงจะ
อ่าอ่าอ่ายังไง
ทุกคนรู้จักคนคนหนึ่งไหมครับ ที่เขารับบทเป็นพ่อครูคนหนึ่งที่อยู่ในภาคอีสาน พ่อครูคนนั้นชื่อว่าพรันครับ มีใครรู้จักเขาไหมครับ คนนี้นะครับนั่นก็คือคุณเก่งหฤษฎ์บัวย้อยนั่นเองครับ ขอเสียงหน่อยครับ
อ่า
เย้ แล้วก็ยินดีด้วยมากๆนะฮะ
ครับผม
คือทุกคนไม่มีใครพลาดสักตอนแน่ ใครดู อี พี แปดแล้วบ้าง ดีใจด้วยเพราะว่าทั้งสองคนปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อกแล้ว
ปลดปลดล็อกความสัมพันธ์แล้ว
อ่า
ใช่ปลดล็อกความสัมพันธ์แล้วครับ
ใช่ไหมฮะเออโห
ครับ
มันแบบเข้มข้นขึ้นทุกๆตอนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
เนอะเนอะเป็นไงบ้างครับ รู้สึกไงกับ feedback ที่ดีแบบนี้
โอ้โห เรียกว่าดีดีใจมาก ๆ เพราะว่า อี พี ล่าสุดเราเราสร้าง
อืม
New High อีกแล้ว
เฮ้ยเหรอ
อ่าใช่ในในในแอปดำก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ ก็หวังว่า อี พี หน้าก็จะเป็น อี พี ที่ทุกคนแบบมาลุ้นด้วยกันอีก เพราะว่า อี
อืม
ใช
พี หน้าก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะ
่
เข้มข้นขึ้นไปเรื่อย
ใช่
จริงๆได้ดูกันแล้วใช่ไหมครับ
ติดตามใช่ไหมทุกคน อืม
ก็จริงๆน้ำปิงเองก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่ได้เห็นพัฒนาการความสัมพันธ์ของน้องเขมกับ่
อืม ใช
เอ่อพ่อครูพลันเนอะ
อืม
ที่บอกเลยว่า อี พี นี้รู้สึกว่ามี Impact บางอย่างเกิดขึ้น
ครับ
จากการเปลี่ยนสรรพนามการเรียกชื่อของน้องเขมกับพ่อครูนิดหน่อย
อ่า
เปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนยังไง
ก็เรียกพี่ไงครับ
เออ
พี่ จริงๆยังไม่ยังไม่ค่อยชินเลยครับ
ครับ
ไม่ชินใช่ไหม
ใช่เพราะว่าปกติ
ใช่ใช่
ปกติออกงานเมื่อไหร่เนี่ยคือเราเรียกแทนว่าพ่อครูพลันมาตลอด
จริง
ครับ
เพราะว่าเป็นอะไรที่เราก็อยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์ทุกคนเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีกิมมิคของการแบบใช้สรรพนามในการบอกสถานะความสัมพันธ์ที่มันแบบใกล้ชิดขึ้นแล้วก็แบบสบายใจต่อกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ดีมากดีมากงั้นจากวันนี้ไป ต้องพี่เท่านั้นแล้วนะใช่ไหมจะเรียกพูดเรียกเรื่อยๆจะได้ชินไง
อ่
เออ
จริงๆปกติก็เรียก
า
bro มาตลอดครับ
อ่า
งั้นก็ลองเปลี่ยนมาเรียกพี่แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสร้างความชินครับ
สร้างความชินจากอีเวนต์นี้เป็นต้นไปเลย
ใช่ใช่
จริง ๆ มี Impact อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่แบม
เออครับ
ก็คือ อี พี แปด เนี่ย เรามี The Face Shop อยู่ในนั้นด้วย
เฮ้
อ่า
ย แน่นอนทุกคนก็ได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ อันนี้พิเศษมาก
เป็นเป็นฉากที่พ่อครูกำลังแบบทากันแดดอยู่หน้ากระจก
เออ
ใช่
ครับผม
ครับผม
ก็คือเราได้ใช้เองเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เรียบร้อยแล้ว
เนอะทั้งใช้ในฉากด้วย
ใช่ทั้งพ่อครูทั้งเก่งHarit
ใช่ไหม
เลย
เออคือ
ครับ
ในเอ่อที่เกาหลีอ่ะมีการชวนไปดูผีเสื้อใช่ไหมฮะ แต่ที่อุบลเนี่ยชวนไปดูพญานาคฮะ ใช่ไหมฮะพญานาคที่หลังไงใช่ป่ะ
อ่า
เออ แผ่นแผ่นหลังนี่ก็เป็นซีนไวรัลเลยถูกไหม
ต้องต้องถามเขาเขาเขาเป็นคนดูไง
ว่า เป็นไงฮะ ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เป็นอะไรที่ซอฟต์พาวเวอร์ดีครับ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทุกที่จะมีพญานาคอะไรเงี้ยและไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เห็นพญานาคกับตาตัวเอง
เออ อืม เออ
ใช่ก็ก็คิดว่าเป็นอะไรที่น้องเขมค่อนข้างแบบได้รับความไว้ใจจากแบบพี่พีมอย่างมากที่แบบว่าได้เห็นแบบรอยสักพญานาคแบบว่ากับตาเนื้อครับ
ครับ
กับตาเนื้อเออ
ซึ่งซึ่งทุกคนก็ได้เห็นกับตาเนื้อเหมือนกัน แต่ว่าผ่านจอใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็อันนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่แต่หมายถึงว่า
Exclusive exclusive
ครับ
ไม่ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าแบบรอยสักเขาแบบถูกออกแบบมาสวยงามมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งซีนที่มันมีความ
เออ
iconic moment บางอย่างที่พอพูดถึง
อ่าฮะ
moment นี้คนคนไทยทั่ว ๆ ไปที่รับชมซีรีส์ของพวกเราหรือว่า
อืม
ครับ
คนแบบที่เป็นแฟนคลับของพวกเราจากทั่วโลกเขาก็รู้สึกแบบ relate บางอย่าง เพราะว่าอย่างอย่างของเกาหลีใต้เขาก็ worldwide ใช่ไหมครับ แต่ของเราเนี่ยก็พยายามจะผลักดันให้มีความ
ใช่
global แล้วก็ worldwide อย่างกิมมิคอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ทำให้คนได้รู้จักแบบ ซอฟต์พาวเวอร์บางอย่างที่มันแบบเฮ้ยมันมันมันไม่สามารถที่จะทำให้คนเข้าใจได้ง่าย ๆ ในแบบนี้ ซึ่งก็
จริง
ครับ
ชื่นชมแบบพี่ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนที่แบบเลือกสิ่งนี้มาแล้วมีรู้สึกว่ามันแบบฉลาดมากในการนำเสนอ
ปรบมือกับทีมงานด้วยเนาะตั้งใจรังสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็แน่นอนกับความพิเศษในวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับอีกหนึ่งบทบาท
ครับ
ในฐานะพรีเซนเตอร์
ครับ
ของ The Face Shop Thailand เลย รู้สึกไงบ้างทั้งสองคนเลยครับ
ใช่ใช่ โหก่อนอื่นเลยรู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่า
อืม
เราเราแบบใช้ The Face Shop อยู่แล้ว แล้วก็
อืม
ที่สำคัญคือเราได้ Product ที่แบบเป็นเป็นตัวกันแดดด้วยซึ่งแบบเราใช้กันแดดประจำอะไรแบบเนี้ยใช่ก็เลยดีใจมากๆครับ
ครับ อืม อ่าฮะ
ใช่
น้ำปิงครับ
น้ำปิงก็ดีใจครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคือ The Face Shop เนี่ยเราได้ยินชื่อมานาน
อืม อืม
นานมากๆ แล้วทีนี้พอเราสองคนได้เติบโตมาเรื่อยๆเนาะแบบหนึ่งในสิ่งที่เราอยากจะร่วมงานด้วยคือแบรนด์ระดับระดับโลกที่เรามอง
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยเป็นโอกาสใหญ่สำหรับเรา ซึ่งแบรนด์นี้แบบว่า
ใช่
The Face Shop เนี่ยเขาแบบมาจากประเทศเกาหลีอยู่แล้ว แล้วเราก็
ใช่
ครับ
รู้สึกว่าอุ้ยเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากกับการที่แบบเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบบ The Face Shop โดยเฉพาะตัววิตามินซีตัวนี้ครับกันแดดตัวนี้ที่มันแบบมันมันเหมาะ
ใช่
timing ยังไงก็ไม่รู้กับการที่พ่อครูจะได้ใช้กันแดดด้วยอะไรด้วย
ครับ
เรารู้สึกว่า
ครับ
เป็นความโชคดีของพวกเราสองคนที่แบบได้รับความเอ็นดูจากแบบพี่ๆ The Face Shop ทีมผู้บริหารทุกท่านเงี้ย
ครับ
สุดยอด
ครับก็ ดีใจมากๆเลยครับ
ทุกคนปรบมือให้กับ
ครับ
The Face Shop หน่อยแล้ว ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ก็ในในฉากจริงๆแล้วเหตุผลที่ใช้เนี่ยก็เพราะว่าอยากให้พี่น้องเขมประทับใจถูกป่ะ
จริงๆจริงๆกันแดดเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง
คือเห็นว่าเขาแอบมองอะรู้
item ของพ่อครูอยู่แล้ว เพราะว่า
เออ
อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าพ่อครูแบบค่อนข้างแบบออกพื้นที่ซะบ่อยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็การการที่แบบเขาทากันแดดเพราะว่าเขาอยากให้อ่าผิวของเขาเนี่ย
อ่าฮะ
tone up แล้วก็ออร่ามากขึ้นก่อนที่แบบ
นี่
จะเจอน้องเข็มอะไรแบบเนี้ยใช
อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็ได้ผลเลยได้ผลไหมทุกคน
่
tone up มาก three in one เลย เพราะว่าตามที่เขาบอกเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือแน่นอนกันแดดก็ต้องมีไว้ปกป้องแดดนะฮะแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้เก่งพูดมาแล้วก็คือ
ครับ ใช่
tone up ด้วยนะฮะแล้วคือแบบมันก็ช่วยทำให้แบบ
tone up ใช่ใช่ครับ
bright ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ยังเป็นบำรุงอีกด้วย
ใช
เนาะมีวิตมีวิตามินซีวิตามิน
่ ครับ
บี สาม บี ห้า ด้วยใช่ไหมครับแล้วไม่ใช่แค่พี่เก่ง
ครับ
น้ำปิงก็ใช้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับจริงๆเป็นคนที่ติดใช้กันแดดอยู่แล้วครับแล้วพอได้ลอง
เออ อืม
product ตอนที่ได้รู้ว่าเอ้ยตัวเองจะแบบได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวเนี้ยก็ก็พยายามแบบลองหยิบมาใช้อะไรเงี้ยครับเพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะต้องจะต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วจะต้อง
อ่าฮะ
present สินค้าตัวนี้อยู่แล้วก็อยากมั่นใจว่า
เออ
product ที่เราได้รับโอกาสไปเนี่ยเขาเป็น product ที่ดีจริงแล้วเรากล้าบอกต่อเลยครับแล้วพอได้ใช้จริงก็รู้สึกว่าการตอนนี้กลายเป็นกันแดดแบบลูกรักไปแล้วใช่ครับ
เออรักเลยเนาะ
รักเลยครับ
รักรักใครฮะ
รักกันแดดครับ
อ่าต้องถามให้เคลียร์ต้องถามให้เคลียร์โอเค
โอเคโอเค
<laughs> ฝั่งนี้อาจจะไม่ต้องพูดกันเลยอ่ามองตาก็รู้ใจ
ครับ
กันแดดพ่อครูไงครับ
เออโอ้โหต้องไปตามแล้วต้องไปตามแล้ว
เออ อุ้ยกันแดดพ่อครูไม่
กันไหนพ่อครูไม่ได้อุ้ยไม่ได้มันเราไม่พูดคำนี้แล้วไงวันนี้
อ่า
ต้องอะไรฮะ
อะไรนะครับพูดว่าอะไรนะพี่พี่พีมเหรอยัง
กันแดดพี่พีมเหรอ
ยังพูดไม่ได้ตอนนี้ได้พูดได้แค่กันแดดพี่
อ่าอ่าอ่าค่อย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 ๆเอาให้ชินค่อยเอาให้ชินนะฮะค่อยปรับกันไปอ่ะเดี๋ยวเรามีเล่นเกมสนุกสนุกกัน
อ่า
ได้
ครับ
เนอะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนได้ไปงั้นหน้าที่ของเราคือคิดสถานที่ที่เราจะ
ครับ
สถานที่
สามารถ พกกันแดดนี้ไปใช้จะเป็นที่ไหนก็ได้สลับกันพูดสถานที่ที่คิดว่าจะได้ใช้กันแดดนี้เออใครที่คิดไม่ออกก่อนภายในสามวินาทีถือว่าแพ้แต่มีสองเกมนะเกมแรกถ้าแพ้ไม่เป็นไรแก้มือได้ในเกมที่สองแต่ถ้าแพ้อีกโดนบทลงโทษแน่นอน
ครับ ครับ อ่
ครับ
อื
า
มปกติใครเล่นเกมเก่งกว่ากันฮะ
ผมฮะผม
เอ้าไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ผมเล่นเก่งกว่า
ผมเล่นไม่เก่งเลย
<laughs> ชื่อเก่งนะแต่ถ้าเรื่องเรื่องเล่นเกมนี่ไม่
ถ้าเป็นเรื่องเล่นเกมตามสถิติแล้วน้ำปิงค่อนข้างจะชนะเยอะครับเพราะว่าจากการบันทึกของ Guinness Book World Record
ขนาดนั้นเลยโอ้โห
ได้มีการบันทึกว่านายณภัสกรปิงเมืองเนี่ยชนะเกมการแข่งขัน
มากกว่าในเก่งหฤษฎ์เหรอ
ตาม มากกว่านายเก่งหฤทธิ์อยู่เป็นประมาณ ห้าสิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวก็คือ
แต่มีมีเกมหนึ่งที่เก่งหฤษฎ์ชนะ
คืออะไรครับ
เกมจ้องตา
เฮ้ย งั้นเดี๋ยววันนี้ถ้าเราแพ้พูดเดี๋ยวให้จบด้วยเกมจ้องตาเลยอะ จะได้ชนะไง
ได้ได้อ่าโอเคโอเค
เอ อ แต่ถ้าเรื่องเกมต้องต้องยอมเขาใช่ไหมฮะ
ครับต้องยอมต้องยอม
แล้วเรื่องหัวใจยอมเขาไหมฮะ ไม่ไม่ดังอยู่ดีไม่ก็ไม่ดัง
เขา เขาอยากให้ยอมหรือเปล่า
ก็ แล้วแต่สิครับแล้วแต่
เออแล้วแต่แล้วแต่อ่ะอ่ะ
แต่เรื่องเกมจ้องตายอมจริงๆคือ สู้สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ไม่ได้เอาเหรอตาเราสู้ไม่ไหวฮะแบบกระพริบก่อนเลยนะฮะโอเคมาเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปสถานที่พูดให้ได้เร็วที่สุดสวนไปสวนกันมาสวนไปสวน
ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
มาแบบนี้ อ่ะพร้อมนะ
คือไม่จำกัดเลยใช่ไหมครับ
ก็ลองคิดดูว่ากันแดดอ่ะมันสามารถใช้ที่ไหนได้บ้าง เออพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะทุกคนช่วยกันเชียร์เอ้าใครอยู่ทีมพี่เก่งส่งเสียงหน่อยแล้ว ใครอยู่ทีมน้ำปิงส่งเสียงหน่อยแล้ว
แค่เสียงเนี่ยน้ำปิงก็ค่อนข้างแบบ ชนะแล้วอะครับพี่เก่ง
คือ อยากถามว่าพลันยังชนะใจแม่ยายไม่ได้อีกเหรอ
<laughs>
ก็ฟังจากเสียงแล้วยังไม่ได้นะฮะ
ครับ อ่าอาจจะยังนะโอเคโอเคขอขอทำคะแนนก่อน
<laughs> อ้าวแต่วัดกันอยู่ที่เกมนี้ว่าพี่เก่งอาจจะชนะได้ตั้งสติให้ดีนับหนึ่ง
ครับ
สอง สามและเริ่มเลยนะใครอยากเริ่มก่อนครับ
อืมพี่เก่งก็ได้ครับ
ได้เลยครับ
โอเคฮะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
ทะเลฮะ
ภูเขาครับ
อ่าแม่น้ำครับ
ทะเลทรายครับ
เอ่อสตูดิโอ
เออ
เอ่อโรงเรียนครับ
เออ
เอ่อ
เอาอีกหนึ่ง สอง
ห้องพรัน
เฮ้ย
แดดเยอะไงแดดแดดเข้ามาทางหน้าต่าง
จ้า
เร็วฮะน้ำปิงเร็วครับ
เอ่อห้องน้องเขมครับ
เอ่อ สนามหญ้า
ใต้ถุนบ้านพ่อครูครับ
เฮ้ย
อ่าห้องครัว
อืมโรงอาหารครับ
เอ่อ ที่นี่ที่นี่ฮะที่นี่
เออเซ็นทรัลเวิลด์ห้าง
ครับผม ครับผม
อ่า
ป่าเอ่อป่าหิมพานต์ครับ
หนึ่ง อ่า
ไปแล้วผมไป
<laughs> ต่อครับต่อหนึ่ง
อ่าอุบล
สองอืม
พะเยาครับ
เออ
แม่ฮ่องสอนนะ
เอ่ม จุฬาครับ
อ่า
มอพะเยาครับ
เออ
อ้า เอ่มร้านอาหารครับ
หนึ่ง เออ
อ่า
หนึ่ง
ร้านก๋วยเตี๋ยว
สอง
เอ่ม
อืม
เอ่ม ร้านข้าวแกง
เออ
ร้านขนมจีน
เออหนึ่ง
อันนี้ออกไปทางหิวละ
สอง
ร้านขนมจีบ
เอาละเอาถ้าเอาเป็นเมนูอย่างนี้ก็ไม่จบ
ร้านซาลาเปา
ร้านขายมากะลอง
เอาอีกเร็วฮะเร็วครับเร็วครับเร็วครับ
ร้านปลาส้ ครับ
ยังไม่มีใครยอมใครฮะ
เอ่อร้านขายอาหารไทยปลากระพงครับ
หนึ่งสอง
ร้านขายปอเปี๊ยะฮะ
ได้ต่อครับต่อ
เออ
หนึ่ง สอง
เออ
สามอ้าว
ร้าน
หมดเวลา
อ่า
พี่เก่งได้เฉย
เอ้าผมชนะเหรอฮะ
น้ำปิง สถิติ Guinness World Record ได้พลิกแล้วต้องอัปเดตสถิติ
น่าจะเป็นเพราะป่าส้มแน่เลยที่ชนะได้
แน่
อาจจะใช่อาจจะ
แน่นอน
ๆเออ
ใช่คือรอบนี้คิดไม่ค่อยทันจริง
ครับ
<laughs> คิดไม่ค่อยทันคิดถึงละกันง่ายกว่านะฮะ
ใช่ใช่ เออ
ชอบมากใส่ jingle เองด้วยไม่ต้องใส่แผ่นเสียงแล้วนะฮะลงในต่อต่อนะฮะ <laughs> เอาเกมแรกผ่านไปนะครับผู้ชนะคือพี่เก่งเย้ไม่เก่งสมชื่อเก่งสมชื่อ
ครับขอบคุณครับพี่แบม
มาฮะแต่ว่าอันนี้เอาจริงๆนะจากที่เขาพูดชื่อสถานที่มากันแดดนี่ใช้ได้ทุกที่ไหมฮะ
ทุกที่ไหมฮะ
ทุกที่ ทุกที่จริง
ทุกที่นะ
ทุกที่ครับ
ๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเพราะว่านะ
ครับ
ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี คือมันมันมีมันมีเนี่ยรังสีอยู่อ่ะใช่ไหมฮะงั้นสำคัญมากจะ
ครับ
indoor จะ outdoor ได้หมดเลยเมื่อกี้ใต้ถุนก็ยังต้องใช้
ใช่ ใช
มัน่เนี่ยรู้สึกว่าอาจจะไม่โดนแดดแต่ใต้ถุนก็ต้องใช้เหมือนกัน
ต้องใช้ครับ
ใช่บางบางทีแสงแบบจอมือถือหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ใช
ถูกถูกถูกนะฮะงั้นวิตามินซีครับ
่
Brightening Tone Up Sunscreen นะฮะ
ครับ
ฝากไปด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยเดี๋ยวนี้ทากันแดดที่ไหนเนี่ยก็ถูกต้องอยู่แต่ก็ต้องเลือกกันแดดที่ถูกใจแล้วก็เขาเรียกว่าถูกแบบถูกวิธีครับ
เฮ้ยชอบจังหวะสไลด์มาอย่างนี้เลยนะฮะแม่เออนี่เลย
ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พ่อครูกับน้องเขมรวมถึงน้ำปิงกับพี่เก่งเนี่ยก็อยากจะแนะนำทุกคนนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้มีแค่กันแดด แต่ว่าเขายังให้เขาเรียกว่า
อืม
tone up
ใช่
ใช
เป็นอีก option หนึ่ง่เข้ามาก็คือเราสามารถทาตัวนี้แล้วก็
อืม
tone up ผิวไปได้เลยนะครับกับ
ครับ
บำรุงด้วย
ตัว วิตามินซี Brightening Tone Up ตัว่นี้นะครับ
ใช
เยี่ยมครับ
บอกเลยว่าดีมากๆเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอสามบวกเลย
เอสามบวกใช
ใช่
่
คือทาไปปุ๊บไม่ต้องกลัวว่าหน้ามันจะแบบขาววอกอะไรเงี้ยคือพอเราทาไปมันก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวแล้วมันจะ
อืม
blend เข้ากับผิวของเราได้
ครับ
เราคนไทยหลายคนจะกลัวติดว่าอุ้ยทากันแดดเราจะหน้าขาววอกอะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืม
ตัวนี้ไม่เลยแล้วก็ไม่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปด้วยครับ ก็
ใช่
จะทำให้หน้าเราแบบ bright ขึ้น แล้วก็ได้รับการป้องกันแบบอย่างเต็มที่ด้วยครับ
จริงเนอะก็นี่แหละครับผมต้องมีติดตัวเลยกับ item นี้นะฮะมาในเวลาแก้มือเมื่อกี้พี่เก่งชนะไปแล้ว หนึ่งศูนย์
ครับ
น้ำปิงต้องแก้มือให้ได้นะฮะไม่งั้นโดนบทลงโทษนะงั้นทีมงานฮะอุปกรณ์ที่สองเดี๋ยวเชิญทั้งสองคนด้านขวามือตรงนี้เล็กน้อยเชิญเลยนะครับเดี๋ยวให้เตรียมเวทีนะฮะกับเกมที่สองให้น้ำปิงได้แก้มือกันเกมที่หนึ่งก็เมื่อ
โอ้โห
เอางี้เอางี้พี่แบม
กี้จัดไปเป็นที่เรียบร้อย อืม
เกมนี้ใครแพ้ ต้องแบกก้อนหินหลังพี่แบมกลับบ้านไปด้วย
โอ้ยหนักไป <laughs> มันใหญ่มากนะเนี่ย
ไม่เห็นใหญ่เลยนิดเดียว
อย่า อย่าดื้อ
<laughs> อย่าดื้อมานี่ก่อน <laughs> มาครับ นี่เลยเกมของเรานะฮะ กับเกมที่สองพร้อมเปล่า
พร้อมครับ
เกมที่สองนี้มีชื่อว่าจับบอลสีเพิ่มวิตามินซี Brightening Tone Up Sunscreen ง่ายๆครับในนี้เนี่ยเปรียบเสมือน
อ่า
Product ของเราตัว Sunscreen เลยนะฮะ
ครับ
จะมีลูกบอลสีขาวแล้วก็อีกสีคือสีส้มใช่ไหมฮะ
สีส้มใช่ครับ
เอาถ้าเป็น
อุ้ยเกมยังไม่เริ่มเลย
โอเคไหมครับ <laughs> โอเคไหมครับ
ครับ โอเคครับ
โอเค ถ้าพี่เก่งเนี่ยจะต้องให้หยิบสีขาวแต่น้ำปิงต้องหยิบสีส้ม
ครับ
เออ หยิบลูกบอลนะฮะ ไม่ให้จับมือกันนะฮะ หยิบลูกบอลนะฮะ
ไม่มีใครรู้เหรอครับกล่องมันเป็นกล่องทึบ
เออ ข้างหน้าใสฮะ
<laughs> เอ้าใช่เหรอครับ ไม่ใช่
<laughs> หยอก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 ห้ามมองนะ
ครับ
ต้องมองไปข้างๆอย่างนี้นะครับแต่กติกามีอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยว พี่แบมขออธิบายให้ฟังเล็กน้อยนะครับ
ได้ครับ
สมมุตินะสมมุติ
ครับ
น้ำปิงหยิบมาสีส้ม หยิบไปเรื่อยๆ ใช่ป่ะครับ แต่สมมุติถ้าเราเจอสีขาวขึ้นมาต้องหยุดแล้วก็คืนกลับเข้าไป ตาพี่เก่ง
อ่า
สลับกันแบบนี้ ถ้าเจอสีที่ถูกหยิบต่อ ถ้าเจอสีที่ผิดเมื่อไหร่ เอาคืนเข้าไปแล้วก็สลับคน มีเวลา หกสิบ วินาที
ครับ
ต้องหยิบลูกบอลให้ได้เยอะที่สุด ใครที่เยอะชนะครับ ใครที่แพ้โดนลงโทษ
โอเค
พร้อมเปล่า
ได้เลยครับ
น้ำปิงสีส้มใช่ไหม
น้ำปิงสีส้ม
โอเค
พี่เก่งสีขาว เออ เปรียบเสมือน sunscreen นะมันก็ต้องเติมในทุกๆวันเลย ใช้ได้ทุกวันเลยด้วยเนาะ
ครับ
หลัง skincare routine ของเราได้เลยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว หกสิบ วินาที ใครทีมพี่เก่งส่งเสียงหน่อยเร็ว ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง ใครทีมน้ำปิงส่งเสียงหน่อยเร็ว
ขอดังกว่านี้
เดี๋ยวรอดู
อ่า
มาเต็มที่นะ
ครับ
ใครเริ่มก่อน น้ำปิงบ้างคราว
น้ำปิง
ให้น้องให้
นี้น้ำ
ได้ครับ
น้อง
ปิงคราวนี้ สีส้มนะ
ครับ
แล้วถ้า
ถ้าเจอสีขาวเมื่อไหร่ วางกลับเข้าไปแล้วสลับกันหกสิบ
โอเคได้ครับได้ครับ
วินาทีครับ หยิบลูกบอลให้ได้เยอะที่สุด นับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ ห้ามมอง ห้ามมอง วางกลับเข้าไป พี่เก่งครับเร็ว หกสิบ วินาที ห้ามมองครับ จับของกันแล้วกันนะ เออ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ สีส้มครับ สีส้ม สีส้ม ต้องไปต่อครับเร็ว เอ้ย วางกลับเข้าไปครับ พี่เก่งครับ สีขาวครับ มา
ขาวเข้า
เอ้ย จะได้เล่นไหมฮะเกมวันนี้ฮะ มาครับ สีส้ม เอ้ย
ไอ้
เฮ้ย อะไรเนี่ย เออไปต่อครับ
ไอ้
ไปต่อ ไปต่อ สีขาวครับ สีขาว สีขาวสีขาว
ส้ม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 
ไปต่อ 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 สีขาวสีขาวสีขาวพี่เก่งนำแล้วตอนนี้เออ
ส้ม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  โอ้ ย
ไปต่อครับพี่เก่งฮะ มาครับเวลาไม่เยอะแล้ว
สีส้มสีส้มเอ้ย
เฮ้ย ไปต่อครับ สีส้มฮะ มา เมื่อกี้เราหยิบได้สามลูกแล้ว
อ่า
สามสิบวิสุดท้ายแล้วเร็ว
ว้า
เออ ไปต่อครับ ไปต่อ เอ้ย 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 เอ้ย
อุ้ย
สีส้มเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับสิบวินาทีสุดท้ายมาพี่เก่งมาครับตอนนี้น้ำปิงมีสามแล้วไอ้สี่แล้วอุ้ยมาครับเราต่อหมดเวลายังใกล้แล้วหมดเวลา เอาแล้ว เอาแล้วฝั่งนู้นว่าไงหยิบมาทีละลูกใส่กลับเข้าไปจะได้นับพร้อมกันเลยดีไหม
ได้ฮะ
ได้ครับ
ลูกที่หนึ่งครับ ใส่กลับเข้าไป
หนึ่ง
อ่าคนละหนึ่ง อ่าสองครับ สอง
สอง
เอ๊ะแบบนี้มันคุ้นๆเลยนะครับ
สามครับ ทำไมฮะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> สาม <laughs> เล่นสลากกินแบ่งนะฮะ
สีส้มครับ อย่าคิดมากนะครับ <laughs>
โอเคมา มาต่อเลยครับ สี
สี่
่ เออ ห้า เออ หกพี่เก่งมีไหม มีป่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีเสมอ
เย้
เฮ้ยได้ไงเนี่ยเสมอนะฮะนั่นหมายความว่าผู้ชนะเกมแรกพี่เก่งรวมกันเป็น พี่เก่งชนะครับผมพี่เก่งด้วย เฮ้ยนี่ปรากฏการณ์นะฮะ
ปรากฏการณ์
เออ หลังจากที่เข้าสมาคมพระเอกโบ้แห่งประเทศไทย
<laughs>
skill เรามาเลย
พี่แบมดูสื่อเยอะกัน
<laughs> เฮ้ยยินดีด้วย
ครับ
ครับ
น้ำปิงครับพร้อมเปล่า
ครับผม
โดนบทลงโทษ
พร้อมครับ
มาฮะ
แต่ว่าไม่ใช่การยกก้อนหินก้อนนั้นกลับบ้านใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค โอเค
มาครับบทลงโทษมาเลย
ครับ มาครับน้ำปิงพร้อมแล้ว
น้ำปิงพร้อมแล้วใช่ไหม
ไม่ว่าจะบทลงโทษไหนก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าวันนี้น้ำปิงทา The Face Shop Vitamin C Brightening Tone Up Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกมา เพราะฉะนั้นน้ำปิงมีเกราะป้องกันผิวที่ดีขนาดนี้ ไม่ว่าจะเจอบททดสอบหรือบทลงโทษแบบไหนก็เอาอยู่แน่นอนครับ
มาฮะบทลงโทษคือการล้างหน้านั่นเองนะฮะ ล้อเล่นล้อเล่น
แม่
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ไม่เอา
<laughs> ส่งมาแบบนี้ก็เล่นหน่อยนะฮะมาด้านหลังตรงนี้คือบทลงโทษของเราเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ต้องโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยฮะคือเรามี
ครับ
prop มีอุปกรณ์มากมายที่โอ้โหพ่อครูฮะ
ครับ
แกล้งได้อย่างเต็มที่ แกล้งเลยฮะ
อ่า
prop เหล่านี้ ติดได้เลยเอาให้ฮาเอาให้ตลกเอาให้พอใจ
ได้ฮะ
ครับผมมาฮะแล้วก็ถ้าเต็มที่เดี๋ยวเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้จดจำด้วยว่า
เอ้ ย
<laughs> อะไรฮะอะไรกันเนี่ยเออไหนโชว์เลยหยิบหยิบออกมาโชว์เลยว่ามีอะไรบ้างอ่า
เอางี้น้ำปิงว่าน้ำปิงขอหลับตาก่อนดีไหมน้ำปิงอยากลุ้นไม่อยากเห็นก่อน
เออหลับตาเหรออ่ะได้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 
ขออนุญาตจัดของก่อนนะฮะ
ได้เลยฮะจัดเลย ดูซิมีอะไรบ้างเออ
อุ้ย
น้ำปิงหลับตาเลยเหรอ นี่เห็นอีกทีคือทุกคนเห็นก่อนหมดแล้วนะใช่ป่ะฮะ
แต่แต่ผมชอบอันนี้นะรู้สึกว่าแบบ
โอเค เออ
นานมากเลยพี่เก่ง
ผมผมอยากเห็นน้องแบบ มัดแกะ
อ่า
อ่าถ้าเป็นแกะสองข้าง อาจจะยัง ขอเป็นกิฟต์แล้วกันนะ
เออ
นี่
ทำไมถึงเลือกเป็นกิฟต์ฮะ
เพราะว่าน่ารักดีฮะ
อ๋อ นึกว่าเป็นกิฟต์จะได้ติดผมฮะ
อุ้ยกลัวจะติด
Smooth
กลัวกลัวจะไม่ติดผมอะดิฮะฮะ
คือพี่เก่งเลือกนานเกินขอดูเลยแล้วกัน
ฮะกลัวจะไม่ติดผมอะดิกลัวติดใจ
อ่าแหมเราก็ไม่เบา อืม อ่ะติดเลยติดเลย เออ เออ โอเค อะไรอีก อะไรอีก ผ่านไปห้านาทีแล้วมีกิฟต์อยู่อันเดียวนะฮะ เออ มาฮะ โครเชต์ก็มา โอ้โห เออ เออ ดี <laughs> มาฮะ สักตรง สักตรง เออ หนูน้อยหมวกแดง <laughs> ทำไมเขาละมุนขนาดนี้ฮะเนี่ย โอเค ได้ไหมได้ไหม เอาอีก เอาอีก เอออันนี้อันนี้สงสัยฮะ อันนี้ผิดวัตถุประสงค์ป่ะฮะ คือกะจะให้แกล้งนะฮะทำไมออกมาน่ารักเฉยเลยฮะเนี่ย
นี่
พี่เก่งครับ
เข้ากับ The Face Shop มากเพราะว่าสีส้ม
นี่คือโจทย์นะใช่ไหมฮะ
ใช่
โจทย์คือแกล้งนะ
คุมธีมคุมธีม อันนี้อันนี้แกล้งละฮะ
แกล้งแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่
ไม่แล้วน้ำปิงขอใส่ให้พี่เก่งด้วยได้ไหมครับ
อ่ะได้ไหม พี่เก่งยอมไหมล่ะ
เพราะว่าพอปเหลือเยอะมากเลยครับ
เออ
ได้อ่าได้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 
สรุปชนะไปเพื่ออะไรนะฮะ เดี๋ยวเรางง
มีใครอยากเห็นพี่เก่งมีแกลบไหมครับ
เออ <laughs> มาฮะ สรุปสิ่งที่เราหยิบเมื่อกี้กลับมาเป็นของเราเฉยเลยพี่เก่ง
ฮ่า
ได้ไหมได้ไหม
เราชนะไปทำไม
<laughs>
ในเมื่อสุดท้ายเราก็แพ้อยู่ดี
เออ เออ
อันนี้ขอตั้งชื่อให้ว่า ลุกน้องกิ่ง
อะไรนะ
น้องกิ่ง
<laughs> เสร็จยังเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยฮะ
เรียบเอาหล่นแล้วหล่นแล้ว เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวให้เคลียร์ของ prop ตรงนี้ ใช้ prop ครบแล้วเนาะ
ครับ ครบแล้วครับ
โอเคได้ครับอ่ะทีมงานฮะเชิญเลยครับ เคลียร์ของแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ได้เห็นกันหน่อยจังๆเลย